เอาละครับก็ถึงเวลาการประกาศผลแล้วนะครับขอเชิญคนที่ออรอที่สุดมายืนได้เลยครับซ่องฐานสุดท้ายครับ <laughs> อืมฮะไอ้เฮ้ยชูพ้นฮะ อีเป็ดนี่มงเหรอ ตายวงแล้วโง่ ครับเชิญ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  อืมอยู่ห้ามไหมเอ้ย อุตส่าห์ล็อกมงมาแต่บ้านก็ต้องไงแหละเอาเอาชิงเปรตเลยนั้นเออชิงเปรตแล้ว ช่วยมือฉันที่ช่วยมือทิพย์อืม
ใช่
นางงามจักรโมงได้แก่ประเทศเม็กซิโก <laughs> ตายแล้วกูถูกดักตบแน่นอน <laughs> แกงน้ำเคยก็ทำไม่เป็นมงแล้วกู <laughs> ตายวงแล้วเอาดีใจด้วยนะอีเป็ดเอารับกำแทนกูไปกันเอายอลงยอลงอียอลงนุ้ยยอลงนุ้ยเออใช่มงมันต้องตรงอย่าดอเด็กนักเลงยืนแน่งๆยืนแน่งๆเดี๋ยวมึงทุกตบแน่นอนมึงไม่ต้องออโรนักเลงเออยืนก่อนยืนเลยมึงไม่ต้องง่วงกูลงเนทั่วมึงงั้นรัดทั่วกูมาแล้วฮ่าชิบายแล้วกู <laughs> สวัสดีค่ะ